วันนี้เราจะมาทำการปลูกผักโดยจะใช้ทฤษฎีแก้มลิง ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องรดน้ำบ่อย เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่การปลูกมากนัก และไม่ค่อยจะมีเวลาในการดูแล ผมใช้กระป๋องสีเก่ามาเจาะรูด้านข้าง สูงจากพื้นขึ้นมาประมาณหนึ่งในสามของกระป๋อง และก็ใช้ฝาของมันเจาะรูระบายเป็นพื้นรองก้นกระถางปลูก ซึ่งจะอยู่ในระดับเดียวกับที่เราเจาะรูด้านข้างไว้ นำดินปลูกที่ผมได้เตรียมไว้แล้วใส่ในกระถางจนเต็ม โดยวันนี้ผมจะทำการปลูกกุ้ยช่าย ซึ่งผมมีอยู่แล้วหนึ่งกระถาง ใครที่ชื่นชอบในการกินผัดไทย รับรองได้เลยว่าเป็นผักเครื่องเคียงที่อร่อยสุดยอดเลยครับ ที่สำคัญใบของมันมีธาตุฟอสฟอรัสสูง ช่วยในการบำรุงกระดูกใครที่เป็นกระดูกพรุนควรรับประทาน บำรุงกำหนัดกระตุ้นความรู้สึกทางเพศ ชะลอการหลั่งเร็ว ท่านชายหลายท่านน่าจะปลูกไว้ประจำบ้าน รับประทานเป็นประจำ ใครที่เห็นผลยังไงคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ รอการเจริญเติบโตและนำไปรับประทาน หลักการของแก้มลิงคือน้ำที่เราทำการรดจะซึมลงไปอยู่ก้นกระป๋องในระดับหนึ่งในสามของกระป๋องที่เราเจาะรูไว้ ซึ่งน้ำในส่วนนี้ก็จะช่วยในการดูแลพืชในขณะที่เราไม่มีเวลาดูแล หรือเราไม่อยู่บ้านเป็นอาทิตย์ก็สามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องรดน้ำ
Wow.